มาต่อกันอีกครับ มาหันฝนถือหน้าจอผมนะครับ เลยปิดอัตโนมัตินะครับถ้าน้ำถือนะครับ บาดนี้มาพ้ออันนี้ครับมาต่ออีก นะครับ ดอกกำลังงามเลยนะครับ เป็นหนึ่งจำแจงสุดยอดอยู่เด้ครับ บางคนก็สิว่ามันหื้นนะครับเนาะผู้ว่ากินก็สิว่าหื้นนะครับ อืมแต่ผู้กินก็ว่าแซ่บอยู่ครับ ผู้กินเขาเจ้าก็ว่ามันแซ่บเนาะ โอ้โหนะครับ ว้าว ผมก็ลองกินเบิ่งอยู่ก็พอกินอยู่เดะครับ ก็แซ่บอยู่ นะครับ เก็บไปนำฝนตกรินไปนำเลยครับทุกคนตอนนี้ ก็แซ่บอยู่เดะครับบ่แม่นบ่แซ่บเดะ นี่ครับ นี่เขาเอิ้นเห็ดข่านะครับเห็ดข่า ดอกความงามเลยนะครับ ความงามความแซ่บนะครับ ผมให้เบิ่งยาวๆเลยครับผมบ่มีตัด มีหยังเด้ครับคลิปก็ได้ ผมให้ทุกคนเบิ่งเลยเด้อครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดหยังครับ อันมันเห็ดหาดบ่ทุกคนเนาะแต่ว่าสีมันบ่แดงผมบ่เอา ปกติจะเป็นสีแดงๆนะครับเห็ดหาด ทางนี้เบิดแล้วนะครับ เอาเบิ่งทางนี้มานะครับทุกคน ว่าจะมีมีบ่ก่อนพอมีอยู่เด้อครับมีอยู่ แต่เห็ดข่าเนี่ยมันจะออกเป็นหมู่ใหญ่เด้อครับ เป็นหมู่ใหญ่เลย มาต่อกันอีกครับว้าว นี่ก็สิมีเห็ดหน้างัวนำครับทุกคนเห็ดหน้างัว เห็ดหน้าวัว แล้วก็นี่ครับ เห็ดข่า ทุกคน คันโทรศัพท์ผมตัดไปก็แสดงว่า หน้าจอเพิ่น ถูกน้ำนะครับเด้อ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกรินนำนะครับ นะครับ ดอกพวงงามครับ เบิ่งมาอีกครับ อบอ้าวครับตอนนี้ บรรยากาศอบอ้าว โอ้ ก็ได้ กำลังเกิดก็มีครับ เหยียบไปนำก็มี บ่เห็นนะครับบ่เห็น น้อยๆอยู่นะครับ ยังดอกเล็กๆอยู่นะครับ เต็มเลยนะครับ ดอกเล็กๆนะครับ ยังดอกน้อยๆอยู่นะครับ หลายอยู่เด้ น้ำกับเข้าตาผมนะครับตอนนี้ บางเทื่อผมก็สิแพนกล้องไปทั่วทีปทั่วแดนในเด้อครับว่าน้ำเข้าตาผมผมบ่เห็นหุ่ง